เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าเลียงนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันเรื่องของ การสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยเลี้ยงลูกด้วยข้อมูลสุขภาวะนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในช่วงเล่าเลียงครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set ซึ่งเป็นไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบ กลับมาในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ ชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่อง เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้จัดกิจกรรมปันสุขปันน้ำใจให้กับให้สังคมนะครับซึ่งจัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านคลองดินดำตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้จัดกิจกรรมชื่อว่าปันสุขปันน้ำใจให้สังคมโดยจัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านคลองดินดำตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามถามคุณผู้ฟังว่ากิจกรรมปันสุขปันน้ำใจให้สังคมซึ่งธนาคารออมสินจัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านคลองดินดำเนี่ยนะครับคำถามคือโรงเรียนบ้านคลองดินดำนี่อยู่ที่จังหวัดอะไรอยู่ในพื้นที่จังหวัดอะไรส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนนะครับซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.85 ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ 2.17 ซึ่งการจ่ายดอกเบี้ยจะมีขึ้นเมื่อฝากจนครบกำหนด11เดือนแล้วนะครับส่วนการเปิดบัญชีก็สามารถเปิดบัญชีด้วยการฝากเงินจำนวน 10,000 บาท และก็ผู้ฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่31สิงหาคมนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมครับได้จัดโครงการชื่อว่า Easy Pass New Member เปิดประสบการณ์สดใหม่ให้คุณนะครับโดยผู้ที่ใช้บริการทางพิเศษและไม่เคยเป็นสมาชิกบัตร Easy Pass แล้ว มาสมัครเป็นสมาชิกใหม่นะครับในระหว่างวันที่1สิงหาคมถึงวันที่30กันยายนเนี่ยนะครับ โดยหลังจากที่สมัครแล้วมีการใช้บริการทางพิเศษด้วยการชำระค่าผ่านทาง Easy Pass ไม่ต่ำกว่า500บาทภายในวันที่30กันยายนเนี่ยนะครับจะได้รับเงินคืนโดยจะเติมเงินลงไปในบัตร Easy Pass มูลค่า50บาทโดยจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับขั้นตอนแรก ยอดชำระค่าผ่านทางพิเศษจะนับเฉพาะทางพิเศษในความรับผิดชอบของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเท่านั้นนะครับ2คือจำนวนสิทธิ์ตลอดโครงการมีอยู่จำนวน 40,000 สิทธิ์เท่านั้น3คือจะมีการประกาศผลผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่11ตุลาคม 2567 แล้วก็4ผู้ใช้บริการทางพิเศษจะได้รับเงินคืนภายในวันที่30ตุลาคม 2567 นะครับซึ่งหากมีข้อมูลหรือว่าข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ Access Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 1543 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Access Portal เพื่อทำการตรวจสอบยอดเงินคงเหลือและการใช้บัตร Easy Pass รับข่าวสารโปรโมชั่นและสิทธิประโยชน์รวมทั้งสามารถขอความช่วยเหลือฉุกเฉินหรือว่า SOS ได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับ สำนักงานกสทช.ได้เปิดตัวช่องทางในการรับแจ้งปัญหาจากประชาชนจากการใช้บริการด้านกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมนะครับโดยผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Traffy Fondue นะครับซึ่งแพลตฟอร์มนี้ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนา กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือว่ากทปสนะครับซึ่งเป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นภายในสำนักงานกสทช.และมอบหมายให้สวทช.พัฒนา แพลตฟอร์มที่ว่านี้แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถรับแจ้งได้อย่างครอบคลุมการให้บริการนะครับโดยประชาชนที่ โดยครอบคลุมการให้บริการทั้งกิจการโทรทัศน์ทั้งกิจการโทรคมนาคมแล้วก็ปัญหาสายสื่อสารนะครับซึ่งปีนี้ได้เพิ่มช่องทางให้ประชาชนสามารถแจ้งปัญหาผ่านแอปพลิเคชัน Line ID @traffyfondue นะครับสะกด TRAFFYFONDUE เพื่อรับแจ้งแล้วก็บริหารจัดการปัญหาต่างๆให้มีความรวดเร็วช่วยลดขั้นตอนแล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายและในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็สามารถช่วยให้หน่วยงานที่รับแจ้งปัญหาได้บริหารจัดการปัญหาอย่างทันท่วงทีและช่วยกำกับดูแลซึ่งเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างแท้จริงนะครับโดยจะเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 สิงหาคมนี้นะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าเรียงครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของข้อมูลสุขภาวะนะครับทำไมถึงอยากจะสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยเลี้ยงลูกด้วยข้อมูลสุขภาวะที่บ้านนี้พูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับข้อมูลสุขภาวะคืออะไรฮะ
คือข้อมูลด้านสุขภาพนี่ หมายถึงทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับ
ครับ
สุขภาพนี่มีความสำคัญอย่างมากครับอาจจะหมายถึงเป้าหมายของ ชีวิตของคนถ้าเราพูดว่าสุขภาพคือความสุขทางกายทางจิตแล้วก็จิตวิญญาณนะมันอาจเป็นเป้าหมายการดำเนินชีวิตของคนรวมทั้งกับเป้าหมายของการพัฒนา
ครับ
ประเทศด้วย
อืม
คือพัฒนาประเทศเพื่อให้ประชาชนมีความสุขก็คือมีสุขภาพ
ครับ
ทั้งทางกายทางจิตทางจิตวิญญาณตอนนี้การที่จะเดินทางไปสู่ ความสุขทางกายทางจิตวิญญาณเนี่ยปรากฏว่าปัจจุบันเนี้ยมันมีเทคโนโลยีการสื่อสารความรู้ที่ รวดเร็วมากนะแล้วก็ทำให้คนเนี่ยสามารถเรียนรู้ข้อมูลทั้งโดยส่วนตัวนะผ่าน การสื่อสารการตลาดความรู้ต่างๆเนี่ยนะรวมทั้งผ่าน นโยบายผ่านอะไรได้อย่างรวดเร็วเลยนะมีทั้งถูกแล้วก็มีทั้งผิดมีคนใช้เทคโนโลยีดังกล่าวในการสื่อสารข้อมูลเนี่ยทั้งทางที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ถูกต้องนะแล้วก็ไปหล่อหลอมนะการได้เข้าถึงข้อมูลดังกล่าวก็จะไปหล่อหลอมความเชื่อความคิด นะเป็นพื้นฐานของพฤติกรรมที่แสดงออกต่อไปนี่ก็เป็นความสำคัญมากว่า สังคมนะต้องเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะเราจะมีสุขภาพกายจิตวิญญาณได้เราต้องผ่านการเรียนรู้แต่ว่าผ่านการเรียนรู้ต้องผ่านการเรียนรู้ที่ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนี่ก็เป็นที่มานะฮะว่าการเลี้ยงดู ลูกการเลี้ยงดูเด็กๆการรวมทั้งเด็กๆจะเติบโตต่อไปได้เนี่ยผู้ดูแลเด็กเนี่ยนะจะต้องมีความสามารถในการเข้าถึงข้อมูล นะที่ถูกต้องนะครับนำไปสู่ทั้งความเชื่อความคิดและก็พฤติกรรมนะในการดูแลเด็กต่อไปครับ
ครับ อืมครับทีนี้เราจะทำยังไงให้คนที่มีลูกเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลสุขภาวะนี้ได้ครับคุณหมอฮะ
ครับ เราก็ลองมาดูความสำคัญกันนะฮะลองดูความเชื่อที่อาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แล้วก็ยังคงมีการสื่อสารกันอยู่นะเช่น ง่ายๆเลยเช่น เลี้ยงรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
อาครับ
นะตีลูกเราได้ดีอย่างเงี้ยนะฮะ ไม้เรียวสร้างคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรอันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งนะตัวอย่างนะฮะอันที่สองก็คือ เล่น คอมพิวเตอร์
อืม
โทรศัพท์มือถือทำให้ลูกฉลาดนะสามารถเรียนรู้ภาษาสื่อสารภาษาต่างประเทศสำเนียงถูกต้องได้ดีผลว่ากลายเป็นออทิสติกเทียมมากมายเลยเนาะ
อืม
อีสปอร์ตนะทำให้เด็กรวยเด็กเก่งและเป็นผู้เชี่ยวชาญไอทีได้ในอนาคตผลว่าเสียโอกาสในการพัฒนาหลายเรื่องรวมทั้งสุขภาพร่างกายทรุดโทรมลงกันมากมายเลยนะฮะเลี้ยงลูกอย่าให้ลำบากนะครับเลี้ยงลูกอย่าให้ลำบากนะเดี๋ยวลูกจะมีความเครียดนะถ้าดูแลลูกทุกอย่างอย่าให้ลำบากเลยไม่ต้องทำงานบ้าน
อ้าว โอ้
ไม่ต้องช่วยเหลือ
โอ้ครับ
พ่อแม่เลยโตขึ้นก็จะได้ มีอารมณ์ดีไม่เครียดนะอันนี้เป็นต้นนะปรากฏว่าโอ้โหงานการฝึกลูกทำงานบ้านนี้ช่วยพัฒนาในหลายๆเรื่องนะ
อืม
เลี้ยงลูกให้ตามใจนะให้เต็มที่เลยโตขึ้นแล้วเขาก็จะมีความเพียงพอของเขาเองนะเพราะเขาได้รับความสุขเต็มที่แล้วในวัยเด็กนะ ก็ปรากฏว่ากลายเป็นฮ่องเต้ซินโดรมกันไปมากมายเลยนะถ้าเด็กโตหน่อยนะเช่นบุหรี่ไฟฟ้านะทำให้เด็กปลอดภัยจากควันบุหรี่แล้วก็ทำให้ไม่เสพยาเสพติดปรากฏว่าเปิดเป็นตัวนำเลยทำให้ไปเกิดอาการติดนะได้นิโคตินมากกว่าบุหรี่ธรรมดาก็อีกแล้วก็
ครับ
กลายเป็น จุดเริ่มต้นของการเสพยาประเภทอื่นต่อไปอีกมากมายเลยนะครับกัญชามีผลดีต่อสมองนี่เป็นตัวอย่าง
อืม
ง่ายๆนะฮะมวยเด็กเด็กต้องชกตั้งแต่เด็กโตขึ้นจะได้เป็นนักมวยที่เก่งปรากฏว่า สมองพิการกันไปก่อนที่จะเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียง เป็นต้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างข้อมูลนะนี่ก็เป็นที่มาว่าถ้างั้นเราจะต้องทำอย่างไร
ครับ
การเลี้ยงลูกจึงเป็นไปตามแบบ สามัญสำนึกอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับความเชื่อที่ถ่ายทอดมาก็อาจจะได้นะอาจจะถูกบ้างผิดบ้างแค่นั้นเอง
อืม
นะอันนี้ก็เลยว่าเอ๊ะถ้างั้น ถ้าเราต้องการจะสร้างเด็กนะโดยเฉพาะยิ่งเด็กปฐมวัยนะฮะเด็กเล็กๆเพราะเรารู้ว่าสมองเนี่ยมันจะสร้าง6 ขวบ 7 ขวบแรกเนี่ยสำคัญมากเลยนะแล้วก็มันการสร้างสมองในวัยนี้จะส่งผลระยะยาวนะทั้งการรู้เท่าทันสุขภาพกายใจตัวเอง
ครับ
ทั้งพฤติกรรมสังคมทั้งความสามารถในการเรียนรู้ในอนาคตนะเพราะฉะนั้นเด็กปฐมวัยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายคุณครูอนุบาลคุณครูศูนย์เด็กอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรืออสมหรือว่าอพมผู้นำชุมชนนะที่จะไปทำงานกับเด็กปฐมวัยเหล่านี้เขาจึงควรจะมีวิธีการที่จะดูแลเด็กเล็กๆของเขาหรือว่าการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานภายในชุมชนของเขาเนี่ยด้วยความรู้นะฮะที่ถูกต้องมหิดลเนี่ยมหาวิทยาลัยมหิดลก็เลยตั้งเราเรียกว่าฐานสมาธิของสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวที่เป็นตัวอย่างนำร่องวิธีการสื่อสารซึ่งทุกที่สามารถนำไป ใช้ได้นะฮะ
ครับ
ด้วยการที่สร้างฐานสมาชิกขึ้นมาก็ปรากฏว่ามี ผู้ดูแลเด็กปฐมวัยนะฮะมากมายเข้ามาเป็นฐานสมาชิกกันนะตอนนี้ก็มีประมาณเกือบ 200,000 คนแล้วก็จัดระบบการสื่อสารความรู้ออนไลน์นะฮะผ่านระบบเรียกว่าแพลตฟอร์มหรือฐานความรู้นะฮะก็เปิดเป็นวงๆเลยนะวง EF ยกตัวอย่างนะฮะวงของความปลอดภัย วงของการศึกษานอกระบบวงของนักปฏิบัติการการเล่นนะเป็นต้นนะฮะในแต่ละวงเนี่ยก็จะมีการรวบรวมผู้เชี่ยวชาญมาเปิดเวทีพูดคุยนะสมาชิกก็จะเข้ามานั่งฟังแลกเปลี่ยนกันแล้วทุกคนก็จะนำเอาความรู้มาแลกเปลี่ยนกันนะการฟังความเห็นความรู้จากคนนะในหลายระดับตั้งแต่นักปฏิบัติการในชุมชนจนกระทั่งนักวิชาการนะแล้วก็แชร์กันหาข้อสรุปนะที่จะเป็นความเห็นร่วมที่ถูกต้องแล้วก็ ใช้ในการสื่อสารปฏิบัติกันต่อไปก็ปรากฏว่าในฐานความรู้เนี่ยก็ก่อให้เกิดความรู้ที่มีการต่อยอดแล้วก็ความรู้หลายระดับที่คนหลายระดับสามารถเข้ามาฟังแลกเปลี่ยนกันได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะของการสร้าง ฐานความรู้นะฮะที่งัดเอาความรู้ภายในบวกกับความรู้ของนักวิชาการระดับสูงลงมาอยู่บนเวทีเดียวกันแล้วก็มีการขยายต่อไปณขณะนี้เองเนี่ยในฐานความรู้อันนี้เนี่ยนะหรือว่าฐานสมาชิกสถาบันแห่งชาติเพื่อพัฒนาเด็กและครอบครัวเนี่ยก็มีสมาชิกกว่า 160,000 คน
โอ้โหเยอะนะฮะ
นะฮะแล้วก็มีวิธีการเรียนรู้ทุกเดือนอย่างน้อยประมาณสัก9เวทีที่เปิดเป็นประจำเดือนนะฮะแล้วก็มีการเปิดเป็นแบบ short course นะหลักสูตรระยะสั้นต่างๆนะที่คนเข้ามาเรียนกันได้นะวิธีการเปิดความรู้นะแลกเปลี่ยนเวทีแลกเปลี่ยนความรู้แบบนี้แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ก็ก่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็การต่อยอดความรู้ในการเลี้ยงดูเด็กๆลูกหลานกันต่อไปนะครับนี่เป็น เรื่องที่เราอยากจะ ขยายแล้วก็ให้ทุก วงวิชาการนะครับวงของนักปฏิบัติการการเลี้ยงดูเด็กๆทั้งหลายเนี่ยนะไปลองจำลองกันสร้างให้เกิดการเรียนรู้ภายในพื้นที่ชุมชนแล้วก็เชื่อมต่อกันระหว่างพื้นที่ชุมชน
อืม
ในระดับสังคมต่อไปด้วย
ครับคุณหมอครับทุกวันนี้เลี้ยงเด็กยากขึ้นไหมฮะ
ก็ ยากขึ้นนะฮะด้วยสิ่งที่เราเรียกว่าสังคมบริโภคนิยม
ครับ
นะนั่นก็คือ การที่ ในภาพรวมเนี่ย พวกเราผู้ที่เป็นปู่ย่าตายายทั้งหลายเนี่ยนะถูกหล่อหลอมบนสังคมบริโภคนิยมขึ้นมานะแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นทางจุดจบของมวลมนุษยชาตินะ
อืม
การเติบโตของอุตสาหกรรมนะทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงนะแรงงานนะการประกอบอาชีพต่างๆทำให้ครอบครัวอ่อนแอลง
ครับ
นะผลิตภัณฑ์ที่ออกมาสู่ตลาดและการทำการตลาดทำให้เรามีพฤติกรรมการบริโภคที่ผิดวิธีเหล่านี้ก็ไป ถ้าเราจะหยุดยั้งเด็กนะไม่ให้เติบโตแบบเรานะโอ้โหนี่ก็ยากเพราะว่าตัวเราเองถูกหล่อหลอมมาแบบนี้นะแล้วก็ในสังคมก็ยังคงมีความต้องการ การบริโภคนะเช่นรัฐบาลยังต้องการ GDP ที่สูงขึ้นนะยังคงมีนโยบายที่จะส่งเสริมให้เด็กโตขึ้นไปแข่งขันนะคะแนนพิซซ่า ตกต่ำต้องเร่งสปีดการเรียนของเด็กๆเพื่อไปแข่งขันเอาชนะชาติอื่นนะเพื่อก้าวเข้าสู่จากประเทศระดับกลางรายได้ระดับกลางสู่ประเทศรายได้ระดับสูงนั่นก็คือเด็กๆยังคงถูกคาดหวังให้เติบโตด้วยความเครียดแล้วก็ให้เติบโตบนการสร้างการผลิตขนาดใหญ่แล้วก็เติบโตไปเป็นแรงงานแล้วก็เติบโตไปเป็นผู้บริโภคระดับสูงต่อไปซึ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สวนทางกับสิ่งที่เราต้องการให้เราเลี้ยงลูกเพื่อ
ครับ
โตขึ้นไปบนสังคมเรียกว่าสังคมสุขภาวะสังคมที่เห็นคุณค่าของตนเองแล้วก็เชื่อมโยงสู่มนุษย์ที่มีความแตกต่างหลากหลายแล้วก็อยู่ร่วมกันกับสรรพสิ่งในชีวิตอย่างปกติเลยก็เป็นความยาก
อืม
นะที่จะทำให้เด็กๆเราเติบโตเอาตัวรอดใน โลกที่ มีการผันผวนอย่างรวดเร็วรุนแรงในอนาคตนะอันนี้ก็เป็นความยากที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้
ครับครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับเด็กๆเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนครับคุณหมอ
ก็เราคงต้องเริ่มต้นตั้งแต่ ความเข้าใจของผู้ที่จะมาเป็น ผู้ดูแลเด็ก
ครับ
นะด่านหน้าสุดเลยเราเรียกว่านักต่อสู้ด่านหน้าเลยคือคนที่จะ อยู่กับตัวเด็กโดยตรงนะซึ่งไม่ใช่พ่อแม่อย่างเดียวนะ ตอนนี้พ่อแม่ก็อ่อนแอไปเยอะเลยดังนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะฮะผู้นำชุมชนคุณครูศูนย์เด็กคุณครูอนุบาล เหล่านี้นะที่จะต้องดูแลเด็กตั้งแต่จุดตั้งต้นชีวิตมาเลยนะเหล่านี้จะต้อง ทำความเข้าใจตรงกัน ว่า เราจะต้องสร้างฐานรากของการพัฒนาเด็กนะโดยยิ่งการพัฒนาสมองของเด็กตั้งแต่วัย เล็กๆเนี่ยนะเพื่อนำไปสู่คนที่มีสุขภาวะนะต้องเป็นคนที่มีสุขภาวะภายใน ตัวตนของเขาเองนะสร้างเขาให้เป็นคนที่มีความรู้เท่าทันนะสุขภาพกายใจให้เขามีความสามารถในการเรียนรู้ต่อเนื่องตลอดชีวิตนะมีความยืดหยุ่นพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงสร้างเขาให้เป็นคนที่มีจิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลผู้อื่นอยู่ร่วมกับมนุษย์ที่มีความแตกต่างหลากหลายแล้วก็เชื่อมต่อเขากับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอิงไปกับการเติบโตวิถีของธรรมชาติมีความพอเพียงในตัวเขานะ นักต่อสู้ด่านหน้าเหล่านี้ก็จะต้องร่วมมือกันนะ
อืม
คุณครูคนเดียวก็ไม่ได้พ่อแม่ก็ไม่ไหวนะปู่ย่าตายายก็ไม่ได้แก่เกินไปนะมีบทบาทสำคัญด้วยที่จะส่งต่อความสำคัญนี้สู่ หลานนะเหลนนะวัยเล็กๆเพราะฉะนั้นความร่วมมือกัน แล้วก็ ความพยายามที่จะนำเอาเด็กๆหลุดพ้นจากสังคมบริโภคนิยมเติบโตไปบนความเข้าใจนะ ของการ เป็นพลเมืองอนาคตเหมือนพลเมืองเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอันเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่ง ถามว่ารัฐบาลเนี่ย เห็นด้วยไหมถ้าเราไปดูแผน ของสภาพัฒน์นะฮะในฉบับที่ 13 เนี่ยนะฮะแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมเราจะเห็นว่านอกจากพ่อแม่ ปู่ย่าตายายคุณครูผู้ดูแลเด็กสร้าง ความเป็นตัวตนที่จะดูแลสุขภาวะตัวเองภายในเนี่ย ระบบนิเวศรอบตัวเด็กเนี่ยเฮ้ยรัฐบาลเขาให้ความสำคัญนะ
อืม
ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมเนี่ยเขาบอกว่ามี4เรื่องนะที่เราจะต้องสร้างระบบนิเวศก็คือระบบเศรษฐกิจสังคมของประเทศนะในอนาคตให้ได้ก็คือ1ระบบเศรษฐกิจพอเพียง2ระบบเศรษฐกิจสีเขียว3ล้มแล้วลุกไวก็คือพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะเกิดเพราะวิกฤตล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ไว4ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็คือสังคมที่ดูแลกันเพื่อซื้อตัวแผ่กันแล้วก็ ไม่ เป็นสังคมที่ลดความเหลื่อมล้ำก็4อย่างก็คือระบบเศรษฐกิจคุณจะเรียกว่าระบบการปกครองแบบใด ก็ตามแต่นะแต่มันไม่ใช่ทุนนิยมและบริโภคนิยมอย่างที่เราเป็น
อืม
เพราะเราอยากจะมุ่งสู่ระบบเศรษฐกิจสังคมที่พอเพียงสีเขียวล้มแล้วลุกไวไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ครับ
นะ
ครับ
ระบบนิเวศรัฐบาล ตั้งใจแล้วเหลือแต่การสร้างคนให้เติบโตมาพร้อมที่จะไปอยู่ในระบบนิเวศ ดังกล่าวนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่นะผู้ดูแลเด็กทุกคนต้องร่วมมือกันครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากครับหมอครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์นะครับผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในช่วงเล่าเลียง ผมไปเฉลยคำถามครับวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า กิจกรรมที่ชื่อว่าปันสุขปันน้ำใจให้สังคมซึ่งเป็นกิจกรรมที่ธนาคารออมสินได้ จัดขึ้นมานะครับโดยจัดที่โรงเรียนบ้านคลองดินดำ ที่ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องคำถามคือว่า โรงเรียนบ้านคลองดินดำเนี่ยอยู่ในพื้นที่จังหวัดอะไรนะครับคำตอบก็คือจังหวัดนครราชสีมาเอาละครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ